โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะครับพระราม 9เราก็อยู่หน้าร้านช็อปของ Sony Store วันนี้เราจะมาซื้อ PS5 กันนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อ PS5 รุ่นดิจิตอล
คุณมาช้า
ไม่ช้าหรอกแต่มาแล้ว
คุณมาช้าผมจ่ายตังค์ไปแล้ว
เอาวันนี้เรามาซื้ออะไรนะ
PlayStation Sony เป็นตัว PS5
ไม่ใส่แผ่นนะ
ดิจิตอล
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
15,000
เราจะถูกกว่าตัวนู้นนี่ตัวนั้น16,000ใช่ไหมตัวนี้ใส่แผ่นได้
ตัวใส่แผ่นมัน 18,000 18,690แพงกว่า
อ๋อ 18,000 เลย
2,000 แต่ราคาเปิดตัวตัวนี้จริงๆมันอยู่ 13,000
ใช่เหรอ แล้วต่างกันยังไงบ้างอ่ะ
ต่างกันที่ใส่แผ่นได้กับใส่แผ่นไม่ได้นอกนั้นนั่งเหมือนกันหมดเลย
เอาฟังก์ชันเหมือนกันเลย
ฟังก์ชันเหมือนกันหมด
เครื่องมาแล้ว
ที่เก็บไปเสร็จแล้วนะครับตัวอันนี้ประกันปีนะตัวเครื่องถ้าพี่เข้าไปลงทะเบียนในเว็บอะ
ครับ
ของ PlayStation จะได้ประกันเพิ่ม13 เดือนแต่ถ้าไม่ลงนี่เก็บของไปเสร็จไปนี่เองคิวนะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ theรีวิวบ้านๆกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวน้องมินิคูเปอร์นะครับผม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
จะรีวิวมันจริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะน้องอย่าน่ารักในของมือเลยเอ๊ะเป็นไงธรรมดาที่ไหน
รายการลองมารีวิวเหมือนรีวิวหมาอะไร
อ้าวยังไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นอีกรายการหนึ่งเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแล้วครั้งหน้าเรามาดูกันว่าเราจะรีวิวรายการอะไรเนาะ
เดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อน
น้องลงไปก่อน ไป เราจะมารีวิวอะไรครับวันนี้
วันนี้นะฮะเนี่ยด้านหลังเรานี่เลย
คอมพิวเตอร์
ไม่ใช่เนี่ยในจอเนี่ยใน
เกม PlayStation 5
ที่เราคอยกันมาถึง กี่ปีวะของผมน่าจะมี4 3 4 ปีเกือบ4 ปี 3 ปีกูอีก3
ปี
ปีกว่า
นานแล้วนะ
ตั้งแต่ปี 2020 ตอนนี้ 2023 แล้ว ในที่สุดประเทศไทยก็เปิดให้ walk เข้าไปซื้อหน้าช็อปได้แล้วนะครับเป็นเรื่องจริงแต่มีปัญหาคือดิจิตอลหายากมากๆ
เอามาเสกกันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วนี่เลย
PS5 นะครับเป็นตัวดิจิตอลดาวน์โหลดนะครับเขาเรียกว่า digital edition ราคาอยู่ที่
ซึ่ง
15,690 บาทครับตัวนี้เพิ่งไปซื้อมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ
อันนี้เราจะมาแกะกล่องเลยเนาะอันนี้เราจะเอาเครื่องออกมาเลยนะ ผมบอกเลยว่ากล่องสวยมากเลยเนาะกล่องสีดำ
กล่องสวยครับแต่ข้อเสียของมันคือไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนี่อันนี้มือหนึ่งนะแต่สภาพกล่องคือแบบ
การขนส่งนะการขนส่งก็มีนิดนึงแหละ
สำหรับผมคือแบบมือหนึ่งมันน่าจะดีกว่านี้
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราเอากล่องลงก่อนแกะทีละอย่าง
DualSense
จอยนี่แตกต่างกับ PS4 นะครับ
โอ้แตกต่างเยอะมากเพราะว่านวัตกรรมมันต่างกันประมาณ 7-8 ปีอ่ะ
ใช่ 7-8 ปี
เพราะว่า PS4 เครื่องแรกออกมาตอนปี 2010 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ผมมองว่าอันนี้แบบว่าโคตรไฮเทคอะ
ใช่มันมี
ดูอวกาศมากเลยอะ
มันดูพอดีมือกว่า
ถ้าเทียบกับจอย PS4 นี่ครับจอย PS4 ครับโหเทียบกันแล้วดูของขนาดไซส์ต่างกันนะแบตเตอรี่ก็ต่างกันใช่ไหม
แบตเตอรี่ต่างกันเบอร์นิดหน่อยไม่เยอะมาก
นิดหน่อยพอร์ตที่ชาร์จก็ต่างกันนะครับอันนี้เป็น Type C นี่ยังเป็นไมโครอยู่ แล้วก็ touchpad ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
Touchpad ใช่
ใหญ่กว่านะครับนี่
touchpad ใหญ่กว่าแล้วก็
ปุ่ม ใหญ่กว่าหมดเลย
ดีไซน์เรียบหรูกว่า
ดีไซน์เรียบหรูกว่าใช่ครับอันนี้ผมดูว่ามันเรียบหรูกว่าจับแล้วแบบถนัดมือกว่าสวยเลยอ่ะมันสวยเลย
นี่คือไปเป็นตัวแผ่นรองแท่นเครื่องแผ่นรองเครื่องนะฮะ
อ๋อคราวนี้คือเขาจะเป็นแนวตั้งจะไม่ใช่แนวนอนแล้ว
จะไว้แนวนอนก็ได้
เอาไว้แนวนอนก็ได้
แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้
อ๋อไม่ยังแบบเป็นสี่อยู่
จะวางให้ท่านผู้ชมดูทั้งสองแบบตั้งก็ได้นอนก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะวางตั้งอย่างในรูปสนาม
ข้างหลังก็จะไปวางตั้ง
แล้วก็ตัวนี้จะมีมาพร้อมสาย Type C ของเขานะครับตัวนี้เป็นสาย Type C ของ Sony เลย
คือพอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็นแบบทันสมัยหมดแล้วไม่ใช่ไมโครไม่ใช่อย่างอื่นแล้ว
ใช่ ไม่ใช่ไมโครแล้วครับเดี๋ยวนี้ทุกอย่างไม่เป็นต้องเป็น Type C เท่านั้น
ใช่เอาไป Type C เพราะเชื่อมต่อที่เร็วกว่าเสถียรกว่านั่นเองนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับผม HDMI 2.1 รองรับนะครับผม 8K 60 เฟรมแล้วก็
8K
4K 120 เฟรมครับ
โอ้โหคือดีกว่า PS4 แน่นอนแหละ
100% นวัตกรรมต่างกันเกือบ10
100%
ปีมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูกันเห็นๆเลยเนาะต่อมามาดูเครื่องดีกว่า
ก็ตัวเครื่องก็จะหน้าตาประมาณนี้ฮะตัวดิจิตอลทุกคนก็คงจะเห็นกันแล้วฮะตามห้างมันไปวางขายกันแล้ว
ดูผมมองว่าสวยมากเลยนะถ้าเทียบกับ PS4 ผมหยิบ PS4 ดูสีขาวพอดีเหมือนกันอันนี้ PS4 สีขาวครับดูขนาดไซส์
ตัวใหญ่มันไปเล่น Pro กับ Slim
อ๋อ Pro กับ Slim อันนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นยุคแรกๆของ PS
เป็นยุคหนาๆครับที่ยังไม่ slim เนาะและยังไม่ใช่ตัว
แต่ ตัวนี้น่าจะออกหลัง Slim
เอาหลัง slim ด้วยแต่
ใช่น่า แต่บอร์ดได้เป็นบอร์ดคล้ายๆบอร์ดเก่า
แล้วเป็น Pro ไหมครับตัวนี้
ไม่ใช่ Pro ตัว Pro มันจะเป็นบอร์ด 72 ขึ้นต้นด้วย 72
72เห็นความหนาไหมครับต่างกันไหมดีไซน์ก็ต่างกันแล้วความสูงก็ต่างกันแล้ว
แล้วก็ Airflow
ดูข้างหลังครับช่องระบายอากาศโอ้โห ล้ำหน้าไปไกลแล้วนะ
ด้วยที่ว่าเทคโนโลยีมันต่างกันมันก็แต่จริงๆอยากให้ออกแบบไม้เล็กกว่านี้นิดใหญ่ไป
อันนี้พกพายากอันนี้ยังพกพาง่ายอยู่อันนี้ยากเลยหนักด้วยแล้วพอร์ตที่ให้มา
พอร์ตของเครื่องนี้ที่ให้มานะครับจะมี USB
Type C
นะครับ Type A ทั้งหมด
Type A
ตัวนะเป็น
3 ตัว
Type A ตัวด้านหน้าผมไม่แน่ใจว่าเป็น 3.1 หรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยมันมีรูปสายฟ้าผมว่าคิดว่าเป็น USB A port Lightning นะครับแล้วก็ด้าน2จะเป็น USB A นะครับเป็น 3.2 มักสีฟ้าอย่างงี้ไม่ 3.2 ก็ 3.1 แล้วก็มาพร้อมกับพอร์ตแลนนะครับผมไว้ต่ออินเทอร์เน็ตกันด้านหลังเสียบไฟแลนได้แล้วก็มี
นะฮะ
Type C ครับน่าจะเป็น Thunderbolt เหมือนกัน
โอ้ยมัน Thunderbolt แล้วนะ
ตู้ ข้อเสียของมันคือเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ PS4 นะครับ PS4 จะมีพอร์ต USB ทั้งหมด2พอร์ตเหมือนกัน แต่เขามีพอร์ต Optical มาให้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ชอบใจเลย เพราะผมใช้ลำโพงของ Sony ที่ติดพอร์ตตัวสาย Optical อยู่ แล้วผมไม่สามารถต่อได้ต้องซื้อตัวแปลงมาต่อ
โอ้ตัวนี้ต้องซื้อตัวแปลงมาต่อเหรอ
ใช่ใช่ซื้อตัวแปลงต่อเนี่ย Optical ด้านหลังมันไม่มีมาให้
อ๋อ โอเคเข้าใจได้
พอร์ต HDMI ก็ขอไม่อธิบายแล้วกันมันต้องมีอยู่แล้วแหละไม่มีก็เล่นไม่ได้
ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว PS4 เก็บเพราะวันนี้เราจะรีวิวเจ้า PS5 เนอะก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆของตัวเครื่อง
ใช่แล้วก็ตัวจอยแต่ขอกลับมาที่ตัวจอยหน่อย
ตัวจอย
จอยทดลองเล่นมาแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงมันจะมี Adaptive Trigger แล้วแบบ feel มัน good มากสำหรับเด็กที่เล่น เกมคอนโซลมาตลอดชีวิตแล้วคือแบบมัน feel good มากในการใช้จอย แต่ต้องให้พี่หลุยลองเล่นว่ะ
เสียงเสริมนี่ผมบอกเลยว่าแบบวัสดุแน่นกว่า PS4 ฮะ
แน่นกว่าเยอะอยู่นะ
เสียงแบบคนละเรื่องเลยคือแบบ ดูดีครับดูดีแบบแน่นแน่นจริงแน่นจริง
ทุกอย่างดีหมดแล้วก็ตัวอนาล็อกอ่ะปกติของ PS4 อ่ะมันจะบุ๋มลงไปถ้าเกิดเรากด
อ๋อ
แต่ไม่ได้บุ๋ม
อ๋อยังไม่บุ๋มเออใช่ใช่เออเออ
สีมัน
เออใช่ใช่เออก็ประมาณนี้นะจอยมันสวยมากเลยเข้าเครื่องโอ้
ไม่แน่นอนแล้วสีมันได้
สีมันได้มาไหนลองวางนอนหรือวางตั้งในแท่นให้ดูว่าแท่นมันใช้ยังไง
ตัวแท่นวางตั้งมันจะมีน็อตมาให้ มันจะมีน็อตมาให้ แล้วนี่นะ แต่ เนี่ยมันตอนแรกมันจะปิดอยู่ไม่มีแล้วก็แค่หมุน
เฮ้ยแบบอ๋อ
มาแล้ว น็อตอยู่ข้างใน
เออความคิดเขาล้ำนะ
ตอนนี้จะโอเคเลย แล้วพอนั่นอ่ะ จะจับเดี๋ยวเอานอนก่อนแล้วกันนะ
โชว์นอนก่อน
นอนก็ไม่ยาก
นอนก็วางเลย
วางใช่วางแล้วก็
ล็อกเข้ากิบอ๋อมันจะมีที่ล็อก
ใช่ ปึ๊บ เอาง่วงไม่ยาก
ไม่ยากครับไม่ยากแต่ว่า
ผมรู้สึกมันคือสัตว์
ผมว่ามันแปลก
การวางนอนจะเป็น
มันก็ผมมองว่ามันแปลกๆนะมันเหมือนหอยอ่ะฝาปิดเปิดเนาะ
ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันไม่เหมาะวาง
มันไม่เหมาะวางอย่างนี้แต่ลองวางลองตั้งดูตั้งเลยจะสวยกว่า การวางนอนวางตั้งมีผลต่อการระบายอากาศความร้อนไหม
มี
มีอันไหนตั้ง
วางตั้งก็ระบายอากาศได้แต่ถ้าเกิดวางนอนส่วนตัวคิดว่ามันจะ airflow ดีกว่า
เอาวางอยู่ อากาศ
มันจะเข้าได้จากทุกทางแต่โซนี่เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าอากาศต้องเข้าได้จากทุกทางเข้าถึงนี้เป็นนี้พอมีตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันจะมีตัวอุดน็อตอยู่ตรงนี้ อุดรูน็อต
เราต้องแกะออก
ใช่เราต้องแกะออกแต่ผมไม่มีเล็บมีเล็บปะ
ไม่เป็นไรครับเราแค่สาธิตให้ดูว่ามันวางตั้งได้มันจะเข้าล็อกมันเลยใช่ไหม
ใช่มันจะมีล็อกมันอยู่
ก็ดูดีขึ้นนะแข็งแรงด้วยต่อให้ไม่ต้องใส่น็อตแต่ถ้าวิ่งชนน่าจะล้ม <laughs> ถ้าชนเลยก็ล้มนะครับต่อให้ติดน็อตล้มไม่ได้
ล้มไงก็ล้มแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเว้น space ไว้หน่อยนึงอากาศมันเข้า
ใช่โอเคโอเคแต่มันหมุนไม่ได้เนาะก็จะหมุนได้
หมุนไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็เราจะลอง test เกมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า PS5 ตัวเนี้ยต่างกับ PS4 รุ่นก่อนมากน้อยเพียงใด frame rate จะต่างกันไหมภาพจะสวยต่างกันไหมเนาะ
โอ้โหโอเค
โคตรพอโคตรเป็น <laughs> โอเคเราไปชมกันครับ ก็ดูจากเท่าที่สังเกตเห็นนะครับ ในไฟล์เนื้อภาพของเจ้า PS4 และ PS5 เนี่ย ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยค่อนข้างจะดูได้ยากนะ ถ้าเราไม่จับผิดหรือแบบเราไม่ได้แบบเพ่งเล็งจริง ๆ สิ่งที่แตกต่างกันหนึ่งอย่างแล้วก็คือเรื่องของ frame rate นะครับ 30 เฟรมกับ 60 เฟรม ความลื่นไหล smooth แตกต่างกันอย่างแน่นอน อย่างต่อมาอาจจะเป็นเรื่องของแสงและเงานะครับ แล้วก็เรื่องของความคมชัด เรื่องของ HDR นั่นเองที่ทำได้ดีขึ้น Dynamic Range อะไรต่างๆนะครับ ก็ PS5 ก็ต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับการเล่นเกมบ้างไหม ผมมองว่าขึ้นอยู่กับเกมนะครับ บางเกมมีผลอย่างชัดเจนอย่างเช่นเกม Spider-Man นะฮะอาจจะมองเห็นอย่างชัดเจน แต่ถ้าเป็นบางเกมบางเกมถ้าเราไม่ใส่ใจจริงๆเนี่ยถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับไม่ได้แย่นะครับ PS4 ยังพอใช้งานต่อไปได้ แต่ถ้าคุณมีงบหรือยังไม่เคยซื้อ PlayStation เลย ก็แนะนำให้ข้ามไปซื้อ Play 5 เลยจบกว่านะครับจบกว่ารองรับอนาคตที่ไกลกว่านั่นเองนะครับ ส่วน PS4 หาซื้อมือ 2 ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับ ใน rate ราคานี้ก็ต่างกันอยู่เกือบหมื่นเกือบหมื่นเลย เรียกว่าเป็นหมื่นเลยก็ได้นะครับมือหนึ่งกับมือสองเนาะก็ ถ้าผมเชียร์นะ ผมมองว่าใช้ PS4 ต่อไปดีกว่าครับ หรือว่าคนยังไม่เคยซื้อก็ซื้อ PS4 ก็ได้ แต่เกมใหม่ๆอาจจะ port ลง PS5 แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมใหม่ๆ ก็แนะนำไป PS5 แต่ถ้าคนไม่ได้ติดว่าเกมเนี้ยผมอยากเล่นอยู่แล้วแต่ PS4 มีก็ซื้อ PS4 ครับ ก็ ลองดูภาพไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ไป test กันมาครับเป็นยังไงบ้างครับเครื่องใหม่
ก็ตอนนี้นะครับ PS5 จะบอกว่ายังไงดี ยังไง performance กับเทคโนโลยีมันต่างกันมากอยู่แล้วนะฮะทีเนี้ยพวก frame rate พวกอะไรไม่ต้องสงสัยยังไง PS5 ก็กินขาดอยู่แล้ว
กินขาดเลยเนาะ
ใช่ฮะแล้วก็ขอบอกเบื้องต้นก่อนนะครับผมการ test เครื่องในครั้งนี้นะครับเราใช้ตัวเครื่องในการเล่นในการอัดนะครับในตัวเครื่องโดยตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่านคอมพิวเตอร์แต่ประการใดนะครับผมก็เลยภาพอาจจะไม่ได้ดูดีขนาด เหมือนคนอื่นเขาที่เขาเล่นผ่านคอมพิวเตอร์กันมาทีนึงแล้วก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เรื่องนึงนะครับผมมาพ่อค้า resale ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านเจริญเจริญนะฮะการขาย resale เพราะตอนนี้ มันมาวางขายแบบ walk in ได้แล้วครับ ผมก็ดีใจตรงนี้แหละ
ราคาก็แรงนิดนึง แต่ก็ไม่มากเท่าแต่ก่อน
อย่าให้พูด 27,000พันทิปกลางวาน
เฮ้ยแพงเกิน
อ๋อหนมเดินไปสิพี่ครับ เครื่องนี้เท่าไหร่อ๋อ27,000ค่ะน้อง โอ้27,000เลยพี่ค่ะราคาพิเศษเลยค่ะ แล้วกูไปดูเดี๋ยววางรางวัลพี่ครับตัวใส่แผ่นนี้เลยอ๋อ18,000 18,690
แต่เริ่มใกล้เคียง
อันนี้คือราคามาตรฐานแล้วมันบวกจากราคาเปิดตัวมาเครื่องละ2,000 บาท
กล่าวปิดรายการเลยครับ
รายการปิดรายการ
เฮ้ย ไม่ได้สิ มีคำคมด้วย ต่อไปนี้จะมีคำคม
คำคม
ใช่
มีด
แค่ <laughs> จบปะจบ
สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube louiszeed กันด้วยนะคะ